อัญมณีไทย อัญมณีศรีศาสนา โบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปวัตถุ เนื่องในพุทธศาสนาหลายยุคหลายสมัยทั่วประเทศไทย บ่งบอกว่าพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เผยแผ่มาถึง และมีผู้ศรัทธาเลื่อมใส สร้างสิ่งของเป็นพุทธบูชานับเนื่องกันมากว่าพันปี เป็นต้นว่าพระมหาธาตุเจดีย์ โบสถ์ วิหาร เสนาสนะ พระพุทธปฏิมา และเครื่องพุทธบูชา พบว่าได้มีคตินิยมถวายสิ่งของมีค่า เครื่องมหัคคภัณฑ์ที่เคยหวงแหนเป็นบุญกิริยาวัตถุด้วย เช่น พระพุทธรูปทรงเครื่อง ตกแต่งด้วยเครื่องทรงอย่างจักรพรรดิราช มีเครื่องศิราภรณ์ กรองพระสอ ทับทรวง พาหุรัต ทองพระกร และปั้นเหน่ง ในว่ามีที่มาในพุทธประวัติ ครั้งเมื่อพระพุทธองค์ทรงลดทิฐิท้าวพระยามหาชมพู และบ้างก็เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์อุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระมหากษัตริย์หรือพระราชวงศ์ คตินิยมการถวายสิ่งของยังรวมถึงการสรรหาวัสดุหายากประเภทอัญมณีมาสลักตกแต่งเพื่อเป็นที่เจริญศรัทธา มักจะเป็นพระพุทธรูปสำคัญของบ้านเมือง ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น ส่งได้มาด้วยพระบารมี หรือมีผู้อัญเชิญมาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย นอกจากนี้ยังมีพระมหาธาตุเจดีย์ เช่น พระมหาธาตุเมืองนครศรีธรรมราช พระธาตุดอยสุเทพเมืองเชียงใหม่ พระธาตุหริภุญชัยเมืองลำพูน ส่วนยอดตกแต่งด้วยฉัตร จำหลักลวดลาย ประดับอัญมณีตามคติความเชื่อที่ว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงเป็นขัตติยะในศากยวงศ์ อัญมณีที่เกิดขึ้นและมีอยู่ตามธรรมชาติ ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ตามคติความเชื่อและความนิยมที่เนื่องในพระพุทธศาสนานั้น นอกจากเป็นเครื่องหมายแห่งบุญกิริยาแล้ว ยังแฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมที่มุ่งให้สละทรัพย์นอกกาย เพื่อมุ่งอริยทรัพย์ที่ล้ำค่ากว่า คือการลดละเสียจากความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่คิดว่าเที่ยงว่ามีตัวตน นับเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนที่น่าเลื่อมใสอย่างยิ่ง